อัปเดตสต็อกกันเลย วันนี้น้องจ๊ะจ๋านะคะ จะพาไปดูทีละคัน มีคันไหนบ้าง มีกี่คัน และมีกี่รุ่น ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่นะคะ และที่สำคัญนะคะหนึ่งในนี้นะคะ ส่วนลดมากกว่า 50,000 บาทนะคะ บอกเลยว่ามีอยู่หนึ่งคัน เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ อยู่กับช่องเพชรยนต์รถสวยคุณภาพเกรด A วันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกันเลย นี่วันนี้นะคะบอกเลยว่าเราอยู่ที่โซน A นะคะโซนด้านหน้าของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมแล้วก็มาอัปเดตสต็อกให้ดูว่าวันนี้นะคะ เรามีหน้าใหม่ๆนะคะ ของรถกระบะมาให้ชมกันนะคะว่ามีคันไหนบ้าง มีกี่คันและมีกี่รุ่น และราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านะคะ จะพาไปดูทีละคัน และที่สำคัญนะคะหนึ่งในนี้นะคะ ของรถของเราส่วนลดมากกว่า 50,000 บาทนะคะ บอกเลยว่ามีอยู่หนึ่งคัน ใครสนใจอยากรู้รายละเอียดและอยากได้ส่วนลดคันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องจ๊ะจ๋าและช่องเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะมาเลยนะคะ เราเริ่มต้นกันคันแรกเลยสำหรับกระบะทำมาหากินนะคะชั่วโมงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากกับรถปี 2019 นะคะของ Toyota Revo นะคะคันนี้บอกเลยว่าได้ราคาเพียง 459,000 บาทนะคะซึ่งเป็นราคาฟรีดาวน์นะราคานี้นะคะสามารถขอดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 ได้สำหรับลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะแต่โปรจะหมดสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะใครอยากได้รีบๆนะคะ ดูรายละเอียดเลยนะคะใครมีแผนที่จะออกรถช่วงนี้นะคะสำหรับรถกระบะนะคะ ก็ติดตามนะคะน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ ก็รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีทั่วไปนะคะสำหรับรถมือสองนะคะ ก็มีที่เพชรยนต์เท่านั้น และก็มีถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะคะอ่ะ มาชมกันต่อเลยนะคะ ซึ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋าได้รีวิวเดี่ยวเข้าไปให้ดูแล้วนะคะ กับ isuzu ดีแม็ก นะคะ ปี 2021 1.9Z นะคะ ไมล์วิ่ง 15,000 กิโลนะคะ ซึ่งคันนี้นะบอกเลยว่า สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง 719,000 บาทเท่านั้นนะคะ ว่าป้ายแดงอยู่ที่ 700,000 ขออภัย ป้ายแดงอยู่ที่ 902,000 นะคะ หายไปตั้ง 200,000 นะคะ แต่ว่ารถสภาพป้ายแดงเหมือนเดิม ไมล์วิ่งน้อยประหยัดไป 200,000 นะคะ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะ 4 ประตูเกียร์แมนนวลนะคะแล้วคันต่อมาเลยนะคะสำหรับ TRD Sport นะคะของเราก็มีให้เหมือนกันนะคะกับ Toyota Revo คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นปี 2017 นะคะ เป็นตัว TRD Sport Revo นะคะ ราคาเพียง 689,000 บาท ผ่านการตรวจรถโดนใจแล้วเรียบร้อย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 เอาไป 4 ปีไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ดอกเบี้ยสวยๆ เด็ดๆ แบบนี้นะคะ ชนป้ายแดงถูกกว่าป้ายแดงนะคะ ใครรีรอใครช้านะคะ บอกเลยว่าเสียดายตามหลังนะ จะมาเอาดอกเบี้ยนี้นะคะ กับมีแผนจะออกรถอีก 2 เดือนบอกเลยอะไรคุ้มกว่ากันนะคะ มีแผนรอ 2 เดือนติดขัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนนะคะ บอกว่าอยากได้โปรนี้นะคะ ไม่สามารถยืดได้แล้วนะ เพราะว่า เงื่อนไขทางธนาคารเป็นคนเสนอมาให้เราแล้วก็มีเวลานะคะกำหนดเวลาจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สามารถคว้าได้นะคะรีบคว้าเลยนะคะแล้วก็คันถัดมานะคะสำหรับอีกหนึ่งรุ่นที่น้องจ๋าขายดีมากเลยนะคะกับ Isuzu D-Max Steel นะคะหรือว่า 1.9 นะคะ ZP นะคะซึ่งเป็นตัวเกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยว่าราคาเด็ดๆโดนๆเพียง 619,000 บาทเท่านั้นนะคะไมล์วิ่งหลักหมื่นนะคะใครที่สนใจจะเอาซื้อสดหรือจะฟรีดาวน์บอกก่อนว่าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วถ้าใครจะเอาก็รีบตัดสินใจนะคะ คันต่อมานะคะก็ดูกันไปรัวๆเร็วๆเลยใครสนใจคันไหนแคปทะเบียนนะคะแล้วก็ทักเข้ามาในเพจนะคะหรือว่าทางแอดมินได้เลยนะคะหรือจะโทรเบอร์มาเบอร์ด้านล่างได้นะคะส่วนรถแบรนด์รองที่ขายดีนะคะอีกหนึ่งรุ่นนะคะกับ Nissan Navara นะคะ 2.5e นะคะตัว Caliber รถสภาพดีไมล์น้อยปีใหม่นะคะราคาถูกต้องเป็น Nissan Navara คันนี้เพียง 399,000 บาทนะคะขอดอกเบี้ยพิเศษได้ไหมขอได้นะคะขอได้นะคะไม่ต้องมีเครดิตเราก็ให้นะคะขอเพียงว่ารีบตัดสินใจถึงเดือน วันที่ 30 มิถุนายนนี้นะ4 ปีเท่าไหร่นะคะ4 ปีเริ่มต้น 2.59 5 ปี 2.79 6 ปีกับ 7 ปีเพียง 2.99 เท่านั้นดอกเบี้ยรถมือ 2 ไม่ถึง 3 บาทนะคะบอกเลยว่าไม่ได้ทั่วทุก dealer นะคะ 3,000 กว่า dealer ทั่วประเทศนะคะสำหรับมือ2นะคะแต่ว่าได้เพียง9 dealer เท่านั้นนะคะอ่ะถัดมานะคะสำหรับอีซูนะคะคันนี้ 1.9 ZP เหมือนกันตัวนี้ได้เกียร์ manual นะคะปี 2018 ราคาเพียง 619,000 บาทเท่านั้นนะคะใครอยากได้ใครสนใจนะคะก็แคปทะเบียนไว้นะคะจะเอาสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินนะคะก็มาคุยกันก่อนนะคะน้องจ๋ามีคำตอบให้ลูกค้าแน่นอนนะอ่ะคันต่อมานะคะกับรถปี 2021 นะคะเป็น 1.9S นะคะ S ว่าสัน 1.9S นะคะตัว Space Cab หรือเปล่า ใช่นะคะตัว Space Cab นะคะคันนี้ไมล์เพียง 10,000 กิโลนะคะราคาเพียง 559,000 บาทนะคะก็ได้รถสภาพป้ายแดงสวยๆเก๋ๆทะเบียน 4147 สวยๆไปเลยนะคันนี้ได้สีขาวนะคันนี้อ่ะใหม่ๆสวยๆมาเลยวัยรุ่นทำกินนะคะหรือใครจะแบบว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะอยากได้กระบะสวยๆเท่ๆล้อแม็กไว้เรียบร้อยก็มาชมกันนะคะอ่ะคันถัดมานะคะสำหรับ Toyota Revo อีกหนึ่งคันคันนี้น่าจะเป็นขับ 4 นะใครอยากได้รถ ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้นะคะ Toyota Revo 2.8 D4D นะคะตัวนี้เป็นตัว G นะคะ ก็ราคาเพียง 785,000 บาทเท่านั้นนะคะก็ถือว่าคุ้มนะคะราคานี้เพราะว่าสภาพรถของเราแต่ละคันนะคะสภาพสวยนะคะและตอนนี้เข้าช่วงหน้าฝนนะคะบอกเลยว่า รีบตัดสินใจนะคะแต่คันนี้ ไม่บอกหรอก รออนุมัติแล้ว รอขึ้นยานแม่ไปส่งลูกค้าแล้วนะคะ ของลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าเองนะคะคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อย รอสปาแล้วขึ้นยานแม่ไปส่งเจ้าของที่จังหวัดราชบุรีเลยนะคะ ขายดีมากคันนี้ราคาเพียง 669,000 บาท ได้เกียร์ manual เป็น 1.9 ZP นะคะ ก็ตัว Stealth เหมือนกัน ซึ่งบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเขาเห็นรีวิวของน้องจ๊ะจ๋าโอ้โหบอกว่าผมตามหามานานเลย สภาพสวยๆ สภาพดีๆ แล้วก็ไมล์น้อยนะคะ ที่สำคัญก็บริษัทเราน่าเชื่อถือตรงนี้ลูกค้าก็เลยตัดสินใจไวขึ้นนะคะ เคสนี้ลูกค้าขอดอกเบี้ยนะคะ ผ่อน 7 ปีเพียง 2.99 เท่านั้นนะคะอ่ะถัดมา คันนี้ 8770 นะคะ คันนี้ 8770 เป็น 4 ประตูสีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ มีแครี่บอยนะคะ ภายในสีน้ำตาลดำนะคะ สวยๆ โอ้โห รู้สึกว่าใช้ energy ในการรีวิวเยอะมาก แล้วก็แดดร้อนมากนะคะ เริ่มแรงแล้วนะคะอ่ะเพื่อลูกค้าเพื่อ FC ทุกท่านนะคะจ๊ะจ๋าไม่ยอมนะคะจ๊ะจ๋าจะแผ่วไม่ได้นะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยโดนๆเด็ดๆแบบนี้นะคะโอ้บอกเลยนะคะว่า ใครที่เป็นแฟนคลับน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็เป็น FC ของเพชรยนต์นะคะ รับรองไม่มีผิดหวังหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นตัว Isuzu D-Max เพิ่งเข้ารถเพิ่งเข้าใหม่เยอะ ทีนี้ทางฝ่ายทะเบียนก็เลยเขียนป้ายสคบไม่ทันนะคะรถเข้ามาเยอะเยอะมากวันละ10คัน15คันอย่างนี้นะคะ รับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยสำหรับคันนี้เป็นตัวสีดำเกียร์อะไรเอ่ยอ๋อจำได้แล้วคันนี้เกียร์ manual เครื่อง 2.5 Z อ่ะอยากได้คันนี้นะคะ โทรมาคุยกันก่อน หรือคอมเมนต์ใต้กันเลยว่าจ้าจ๋ารีวิวมั่วหรือเปล่า ถ้าอยากให้มั่วและชัดเจนนะโทรมาเลยนะคะ เบอร์ด้านล่าง ถ้าโทรแอดมินแล้วแอดมินแจ้งข้อมูลไม่ได้นะคะ โทรมาหาน้องจ๋า request เลยว่าจะคุยกับจ้าจ๋าจ้าจ๋าคุยมั่วหรือเปล่า ไม่มั่วนะคะ เพียงแต่ว่าจำผิดจำถูกแค่นั้นเองนะอ่ะรถมันเยอะนะคะ รถมันเยอะจริงๆนะคะอ่ะถัดมานะคะสำหรับ Toyota Revo อีกหนึ่งคัน คันนี้บอกเลยว่า ก็เป็นรถที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ กับตัว 2.4e นะคะ ราคาอยู่ที่ 625,000 บาท ตัวนี้ก็ได้เกียร์น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะ ใช่เกียร์ manual โทษทีนะคะ เป็นเกียร์ manual ปี 2018 นะคะ สภาพรถสวยๆนะคะ ได้แม็กสวยๆ เก๋ๆไปเลย คันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์นะ ก็ออกไปแล้ววิ่งใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Toyota นะคะ Vigo คันนี้เป็น Vigo นะ แต่ได้ของ 2.5e Sport Revo นะคะ ราคาดีราคาเด็ดนะคะ ราคาเพียง 449,000 บาทนะคะ ได้ปี 2013 นะคะ ชุดแต่งรอบคันผ่อน 8,000 นะคะ คันนี้ก็สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะ รถปี 13 ก็สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ แต่ถ้าจะเอาดอกเบี้ย 2.59 นะคะ คุณลูกค้าก็ต้องดูรถปี 2017 ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็คุยเป็นเคส by เคสนะคะ คุณลูกค้าต้องดูที่เงื่อนไขทางธนาคาร แล้วก็เงื่อนไขทางแบงค์นะคะ ที่จะยื่นให้เราเนาะอ่ะมาดูนะคะนี่เลยส่วนลด 50,000 บาทมาแล้วนะคะ ใครที่รออยู่นะคะ ไม่พลาดนะคะ ตามสัญญาให้จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่โฆษณานะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ พูดคำไหนคือคำนั้นนะคะ ขายความจริงขายความตรงไปตรงมานะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถสวยรถคุณภาพดีสภาพเกรด A นะคะ สีแท้สีเดิมไม่มีกอไม้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ รถ 500 คันนะคะ ทุกคันคัดเข้ามาเป็นอย่างดีนะส่วนคันนี้นะคะได้ตัวเป็นตัวโตโยต้านะคะ Revo เป็นตัว 2.4 มิตรเกียร์ manual นะคะ เอาส่วนลดไป 50,000 บาทนะคะ ส่วนลด 50,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์21,000 กิโลเมตรนะคะ โอ้โห บอกเลยว่ารีวิวทุกคันนะคะจำราคาได้แทบทุกคันแล้วตอนนี้นะคะอ่ะ มา คันนี้นะคะ ใครจะเอารถราคาไม่ถึง 400,000 นะคะ กับ Toyota Vigo Champ 2.5e นะคะคันนี้ราคาเพียง 379,000 บาท ได้ตัวสีดำปี 2013 นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้งานแล้วก็น่าอนุรักษ์ น่าเก็บไว้นิยมนะคะ น่าอนุรักษ์ไว้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นรถค่อนข้างทนนะคะสองมันไม่มีป้ายแดงแล้วนะคะ ถึงจะเป็นรถปี 12 13 แต่ว่าตอนนี้นะคะ ใช้งานได้อีก 10 ปียังไม่มีปัญหาเลยนะคะ เอาไปดูแลต่อได้เลยนะคะอ่ะมาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับอัปเดตสต็อกของเราวันนี้ ใครที่จะเอารถสีเทาดำเราก็มีให้เหมือนกัน สังเกตเลยนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ บอกเลยว่าแทบจะไม่มีสีนี้ให้เห็นเลย น้องจ๊ะจ๋าผมอยากดูรีวิวเดี่ยวคันนี้รีวิวให้ผมได้ไหมนะคะ บอกเลยว่าจัดให้ตามคำขอแน่นอนนะคะไม่มีผิดหวังนะ คันนี้ได้ปี 2019 นะคะ ราคาเพียง 649,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้รถใหม่วิ่งเพียง 48,000 กิโลเมตร สวยๆ เด็ดๆ ราคาเพียง 649,000 บาท เอาไปเลยดอกเบี้ย 2.59 ตอนนี้แค่สิ้นเดือนนี้นะคะ อย่าคิดนานรถสวยๆ จะเอาไว้วิ่งในครอบครัว จะเอาไว้ไปทำมาหากิน จะเอาไว้ใช้ในกิจการส่วนตัว หรือจะเอาไว้วิ่งโฉบสาวเนี่ยอ่ะอันนี้ก็มาได้ไงวะนะอ่ะถัดมานะคะ ก็อีกหนึ่งคันเป็นสีดำนะคะ สังเกตว่ารถที่น้องจ๋าที่รีวิวตั้งแต่ต้นคลิปมาถึงตอนนี้นะคะ ทุกคันสวยๆหมดเลยนะคะ เพราะว่ารถของเราคัดเกรดคัดแล้วคัดอีกนะคะ ยิ่งกว่าดาราช่องเจ็ดอีกนะอ่ะคันนี้ปี 2019 นะคะ ไมล์วิ่ง 74,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นรถที่เจ้าของเดิมใช้มือเดียวเหมือนกันนะคะ ได้สีดำแม็กดำที่ทำไมตัวนี้เป็นแม็กดำอ๋อ ตัวนี้เป็น 2.4G ล็อกโค โอ้ยเนาะนี่ล็อกโคก็มาเด้อบัตรดีเด้อ เออ อ่ะ เอาไปชัดๆเอาไปเต็มๆ เอาไปจุกๆ ใครจะเอาโตโยต้านะคะรีโวล็อกโค ชุดแต่งเดิม โรงงานรอบคันราคาเพียง 719,000 บาท ได้ล็อกโคไปใช้งานเท่ๆ หล่อๆ สวยๆ เดิมๆ นะคะ ลุยๆ ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่ใช่ฟอร์ดนะคะ แต่เป็นรีโวล็อกโคของเรานั่นเอง ลิขสิทธิ์จะเข้าไหมเฮ้ยอ่ะถัดมาสี่ประตูราคาไม่ถึง 500,000 นะคะอ่ะอ้าวสี่ประตูสนใจจะซื้ออ้าวไม่ใช่ โอ้ยรถขายผลไม้ก็มาย่ำนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะคันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4e ราคา 479,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2017 นะ ตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษขอได้ไหมขอได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ขอได้เหมือนเดิม ไม่โกหก ไม่จกตา มาตอนนี้ได้รถ 4 ประตูผ่อน 8,000 ได้ปี 2017 คือคันนี้เลย Revo 2.4e Manual คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ติดจองรอปล่อย เป็นตัวปี 2017 นะคะ 2.8G ขับ 4 ราคา 759,000 บาทนะคะ รอคุณพ่อมารับกลับบ้านนะคะ รอคุณแม่มารับกลับบ้านนะคะ น้องบอกว่าโอ้อยากไปหาเจ้าของใหม่แล้วนะ มาถัดมา ตัวนี้เป็นปี 2018 2.4 E Plus เกียร์ออโต้นะคะ Toyota Revo คันนี้นะคะราคาเพียง 539,000 บาท เอาไปเลยจุกๆเนี่ยค่ะ ดอกเบี้ยโดนๆ ดีๆ เด็ดๆ อ่ะเขาถามว่าอ่ะถ้าราคานี้แล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ผมจะผ่อนที่ประมาณเท่าไหร่บอกเลยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ รถราคา 539,000 บาท ถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ของโปรดดนใจนะคะเอาไปเลยนะคะ ผ่อนนะคะ เริ่มต้น 8,000 ถามว่าโกหกไหม ไม่ได้โกหกนะคะ ก็โทรมาหาทางแอดมินให้คำนวณค่างวดดูคร่าวๆได้เลย ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าจะพร้อมตัดสินใจนะคะ ที่จะเอาดอกเบี้ยนี้กับเราหรือยังนะคะ แต่ขอเน้นก่อนว่าขอให้เป็นรถปี 2017 ขึ้นไปนะคะ ในกรณีรถโปรโดนใจ แต่สำหรับว่าถ้าไม่ใช่รถปี 17 ล่ะ รถปี 13 14 ได้ไหมอยากดอกเบี้ยพิเศษได้ แต่ว่าถ้ารถปีลึกขอเพียงว่าให้มีเครดิตนะคะ ถึงจะขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะข้องใจตรงไหนนะคะ โทรมาถามน้องจ๋าได้เลย มีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถาม สงสัยตรงไหน ติดขัดอะไรไม่ใช่ยังไงนะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีคำตอบให้ แล้วเรามาคุยกันนะอ่ะสำหรับรถแบนรองคันนี้นะคะ 2.4 E Plus ตัว Plus ตัวแคปนะคะสำหรับไททันราคาคันนี้ 399,000 บาทนะคะ ใส่แม็กล้อสวยๆแบบนี้ให้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลยจะเอาแบรนด์หลักแบรนด์รอง จะเอาโตโยต้าจะเอาดีแม็กจะเอารีโวหรือว่าจะเอามิตซูหรือว่าจะเอา nissan น้องจ๊ะจ๋ามีให้นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้ามีใจให้จ๊ะจ๋าหรือยังเนาะตอนนี้เปิดใจมาคุยกันจะได้รถสวยๆไปขับไปใช้งานเนาะอ่ะอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ก็ น่าสนใจเหมือนกันนะ เป็นตัว 1.9 Z Prestige เกียร์ออโต้แคปมีคันเดียวในจักรวาลไม่ใช่ มีคันเดียวในเพชรยนต์นะคะคันนี้ราคาเพียง 519,000 บาท ไมล์วิ่งเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ตัวท็อปมีคันเดียวมีแคลรี่บอยถ้าไม่เอาเดี๋ยวถอดออกให้นะคะอ่ะถัดมาสุดท้ายแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอเจ็บจริงๆตะโกนอะไรก่อนนะอ่ะก็เป็นสำหรับ Toyota Revo นะคะ 4 ประตูตัวนี้เป็น Prerunner เกียร์ออโต้ราคาเพียง 500,000 กว่าบาทเท่านั้น คันนี้ฝากไว้ด้วยได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกัน ครบแล้ว หมดลมเลย ครบแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะถูกใจใครหลาย ๆ ท่านนะคะ น้องจ๊ะจ๋าพูดไปหรือเปล่านะคะ ดูไม่ทันนะคะ ก็ โทรมาก่อน <laughs> โทรมานะคะ โทรมาเดี๋ยวน้องจ๋าเล่าให้ฟังว่าคันนี้เท่าไหร่แล้วแคปทะเบียนไว้ แคปทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็คุยกับน้องจ๋าก่อนเลยนะ ก็ผ่อนคลายกันนะคะ ไม่อยากให้ดูรีวิวรถแล้วเครียดไปด้วยนะคะ แต่ว่ายอมรับว่า คุณภาพรถเราแล้วก็เงื่อนไขต่างๆของทางธนาคารนะคะ ของเรามีให้ที่เหมือนน้องจ๋าพูดไปแน่นอนนะคะ ทุกอย่างนะคะ ขายความตรงไปตรงมา แล้วไม่มีการหลอกลวงลูกค้านะคะ ชัดเจนนะคะ เงื่อนไขดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะ คุณลูกค้าอยากได้เรามีให้แต่หนึ่งเลยขึ้นกับตัวลูกค้าว่าเราสามารถเข้ากับเงื่อนไขแบงค์ที่เขาให้ดอกเบี้ยเราดอกเบี้ยนี้หรือเปล่านะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อัปเดตให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อยู่โซน A แต่ว่าวันไหนว่างๆนะคะ น้องยะสาไม่ได้ติดลูกค้านะคะ ก็จะพาไปดูโซน C หรือโซนด้านข้างของบริษัทนะคะ ซึ่งของเรานะคะมีเยอะมี 4-5 โกดังนะคะ ก็พยายามจะทยอยรีวิวรวมรุ่นรวม แบรนด์ให้ดู แล้วก็หรือว่าจะเป็นรีวิวเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวจะมีการรีวิวรถใหม่ๆให้ลูกค้า FC ของน้องจ๋าและเพชรยนต์ทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ